เสียงเสียง อ้าว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ สิให้ไปยินดีหยังกำลังสิตายมึงหูบ่ บ่ได้สนมือสันวันดีไผสิมีแห่กะสร้างทอ บ่ไป ตามระเบียบเส
สวัสดีครับ วันนี้พบกับอีกหนึ่งวันนะครับกับบรรยากาศของการ เดินทางไปส่งสินค้าแล้วก็ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ วันนี้เราเดินทางไปส่งทั้งหมดหกชุดนะครับกับชุดเครื่องเสียงแปดคูณแปดแล้วก็ชุดเครื่องเสียงสี่คูณสี่นะครับเดินทางจากอุบลราชธานีครับวันนี้ก็ ไกลจะถึงแล้วนะครับสำหรับพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ อำเภอหนองกี่นะครับ จุดแรก แล้วก็อำเภอด่านขุนทด แล้วพี่น้อง ทางชัยภูมิ นะครับแล้วก็ พี่น้องทางหนองคายนะครับ ก็จะหนองคายเป็นส่งพรุ่งนี้นะครับ ขอนแก่นแล้วก็หนองคายส่งพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อีกประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลจะถึงอำเภอปราสาทนะครับก็เราจุดหมาย เราส่งอยู่ที่ อำเภอหนองกี่ นะครับ ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกา หนึ่งนาทีนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนระอุแบบสุดๆเลยนะครับสามสิบแปดองศาเซลเซียสครับบรรยากาศถือว่า ข้างนอกนี้ สุดๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล นะฮะเยื้องจากศูนย์โตโยต้าเยี่ยมอุบลราชธานีก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับใกล้ๆกับธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่หรือว่าสาขาดอนกลาง อุบลราชธานีนะครับเยื้องจาก บิ๊กซีอุบลราชธานีประมาณ อ่าหนึ่งกิโลนะครับอู้อะไรครับอะไรอู้อะไรครับไปข้างหน้านี่ โอ้โห นะครับ เอาละครับเจ้าใหญ่จะไปซ้ายไปขวานะครับ โอ้ยเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น นี่นะครับ โอ้โหนะครับ <laughs> ไม่หลบนี้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับถ้าไม่หลบนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกๆคลิปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับอยากแนะนำหรือว่าเพิ่มเติมส่วนไหนจุดไหนของทางร้านอยากชมชุดไหนนะครับจะให้รีวิวชุดไหนเครื่องเสียงเซตไหนก็ นี่แหละครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี่เลยนะครับเข้ามาเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงแล้วก็แนวทางในการ ทำเครื่องเสียงนะครับเราทางร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไข ในการปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงสินค้าในการจัดส่งหรือว่าการบริการต่างๆนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบริษัทอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกท่านศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเดินทางไปเรื่อยๆใกล้จะถึงจุดหมายเราจะอัปเดตให้ดูไปอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็อยู่บนถนนเส้นสองสี่นะครับ ถนนสายสองสี่ อ่า อำเภอเดชอุดม สีคิ้วนะครับเส้นนี้นะครับที่เรากำลังเดินทาง ตอนนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับชุดโปรโมชั่นมากมายนะโปรโมชั่นมากมายหลากหลายรายการนะว่าจะเป็นชุด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับเซตแปดคูณแปดพร้อมทั้งระบบ นะครับอำเภอปราสาทสิบแปดกิโลสุรินทร์สี่สิบเจ็ด โคราชนครราชสีมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอหนองกี่นะครับเลี้ยวซ้ายมาทางอำเภอเสิงสางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองกี่อีกประมาณสิบกิโลนะครับจะถึง สำหรับบ้านลูกค้านะครับ จัดชุดสี่คูณสี่ นะครับ กำลังเดินทาง แต่ตอนนี้ก็คือปัญหาเริ่มมาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเดิมๆกับเรื่องฝนนะครับตอนนี้ ฝนก็กำลังจะตกมาอีกแล้วนะครับ อีกประมาณเจ็ดกิโลครับจะถึงบ้านสำหรับบ้านลูกค้าที่สั่งจองสินค้ากับชุดสี่คูณสี่ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนถือว่าเริ่มมืดมาครับตอนนี้ สิบห้านาฬิกานะครับสี่สิบเจ็ดนาที กับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับบรรยากาศก็ ฝนก็เริ่มจะรินลงมานิดนึงนะครับก็เดินทางไปเรื่อยๆครับเริ่มมืด กับอากาศ พายุฝนกำลังจะมานะครับตอนนี้ เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ทางเข้าบ้านลูกค้าแล้วครับปัญหาก็มาอีกแล้วครับฝนนะครับ ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้กำลังเริ่มเม็ดใหญ่มากครับตอนนี้รอรถอีก สองคันกำลังวิ่งตามกันมานะครับ ฝนตกอย่างแรงตอนนี้ ตอนนี้เราที่อำเภอหนองกี่นะครับ กับบ้าน หมู่บ้านนะครับคุ้มสุขสันต์นะครับ นี่ครับ รอรถอีกสองคันครับกำลังวิ่งมาแล้วก็จะมา แยกกันอยู่ที่ประโคนชัยครับอีกคันหนึ่งจะลงภาคใต้ครับ ลงประจวบคีรีขันธ์นะครับอีกคันหนึ่งก็จะไป นครราชสีมาแล้วก็ไปหนองคายครับ จะต้องมาส่งของมาลงอยู่ที่ นครราชสีมาก่อนนะครับ มาแล้วฝนมา เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ติดตั้งได้ไหมเนาะตอนนี้เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นมาเรื่อย ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเราไปทุกพื้นที่ที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ ฝนฟ้าจะแรงหน่อยช่วงนี้เดี๋ยวก็ แบบเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ <laughs> รอรถทีมงาน มาอยู่ครับตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็มาทั้งหมดสี่คันรถบรรทุกหกล้อด้วยนะครับ ตู้อุปกรณ์ต่างๆก็ทยอยวิ่งจัดส่งนะครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆครับฝน ฝนฟ้าตกแรงครับแต่ก็ไปส่งทุกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวรอทีมอาจารย์เอกกับอาจารย์ขุนแล้วก็ทีมของ ป๋าต๋องครับโกต๋อง สี่คันสี่ชุดนะครับแยกกันส่ง ชุดละสองคันนะครับ เป็นแปดชุดพอดีแล้วก็อีกหกล้อก็จะวิ่ง ตามขึ้นมาส่งอีกพรุ่งนี้นะครับ รถกระบะทยอยทอยส่งครับพรุ่งนี้ปีที่หนองคาย แล้วก็ โซน ภาคใต้นะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับแบ่งทีมกันไปนะครับ
อาจารย์เอกครับผม ทำงานแข่งกับฝนครับผมวันนี้ ตอนนี้อาจารย์เอกกำลังเช็ค ตู้นะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหม ดูฝนนะครับ ดูฝนนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ สามสิบแปดนาที เรากำลังเร่งส่งของให้ลูกค้านะครับผม กล้องกล้องกล้อง
แรงมากครับ เอาเข้าได้บ้านเข้าได้บ้านครับโอ้เปียกหมดเปียกหมด โอ้ทั้งฝนทั้งพายุครับตอนนี้ การเข้าแล้วโอ้ขนม โอ้ เอาเข้าไปครับเข้าไป เข้าไป เดี๋ยว ทั้งฝนทั้งลมนะครับ จะเอาถ่าย
โอ้ ทั้งฝนทั้งลมครับ
โอ้
เขาไม่อีกเขาไม่อีก เขาไม่อีกเขาไม่อีก
ครับ
กล้องนี้อย่างนั้นกล้องอย่างนั้น
โอ้ โอ้ เปียกครับเปียก เปียกหมดครับเปียกหมด โอ้ อาจารย์คุณถือเนี่ยหน่อย โอ้ เอา เอาถือพันนมนะถือพันนมนะ โอ้ โอ้ฝนลมครับฝนแรง
หายไปเลย
ครับ
น้ำมันนี้
เดี๋ยวไปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแต่เราเซตระบบ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> อาจารย์เอกอะ
ผมมาทางในด้วยครับเปียกผมมาทางในนะ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผมมาทางในผมมาทางในนะ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้พายุมานะครับ
บรรยากาศการส่งของนะครับท่ามกลางสายฝนครับผม วันนี้อำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
เริ่มดี วันนี้ยังเคยสุดซอย เป็นสาวห่มผ้าอายบ่อย ยามมองบ่เห็นทางไป เพื่อแท้คือใจ ยังสวยบ่ยอมสิ้นหวัง เก็บฝันจางจางก็เป็นพลังหล่อเลี้ยงแรงใจ คิดทอดคนรอแม่พ่อที่ฮัก
อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่า
ยังก้าวต่อไป
ถ่ายในร่มนะครับ
ยามท้อที่บ่
ข้างนอกฝนตกค่อนข้างแรงนะครับ
เพื่อเก็บแรงไว้ กอดได้
ผลดีครับครับ
เสียง
ครับกลางครับแบบผมแผ่นเสียงให้ครับเป็น
ตาม มุมเนาะ
ครับ
ว่าไว้ นี่เบส
ครับ
เสียงเขานี่เน้นหลายๆ
ก็ตามเพลงเข้ามาครับตามเพลงเข้ามาครับเพลงที่ได้ได้เอามันกิฟนะครับครับมาดังเนี่ยมัน
เจตนา บ่มีกัน ตั้งแต่อายสิคอยฮักแท้ อันใดแนวใดที่บ่ได้จาก
อาจารย์เอกครับผม
อายก็พาน้องมา
เปียกมันยอดเลย
คนถือเลขเขาว่าโชคดีแฮงน้องว่าบ่เคิงซ้ำได้พ่อ
วันนี้อาจไม่ได้ขึ้นชุดแขวนโชว์นะครับ
เด้อที่อาย
เพราะว่าฝนตกแรงครับ อันนี้เป็นชุดแขวนนะครับ
ครับ ครับเบเกอร์คือตอนลงบนครับ